ดูกันต่อครับผมเราจะโดนนายหญิงไล่ล่าหรือเปล่าไปกันเหลือกรวดเร็วแล้วคนดู stream ก็งงแล้วอะไรของมึงวะเนี่ยพี่ ไลฟ์ยาวอันเดียวมาตัด part อะไรวะเนี่ย ไม่พอกับล็อกบี้ไป ไม่พอกับล็อกนี้ อันนี้อ้อมมาอีกส่วนหนึ่งของปราสาทหรือเปล่าปราสาทใหญ่มากเลยนะคุ้มค่าจริงๆที่ ได้ใช้ได้เล่น วันหนึ่งของการรักษาเด็กหญิงทั้งสามหยุดเคลื่อนไหวเธอดูเหมือนเกือบจะตายแมลงบินออกมาจากปากของพี่คนโตปรากฏว่ามันเป็นแมลงวันธรรมดา หลัง2 วันรักษาร่างของทั้งสามปกคลุมไปด้วยแมลงวันปรากฏว่าแมลงพวกนั้นกำลังกินเนื้อพวกเธอ เมื่อเปิดหน้าต่างออกแมลงวันจำนวนหนึ่ง ลงมาตายบนพื้นดูเหมือนความเย็นจะกำจัดมันได้ฉันรีบปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้แมลงเหล่านั้นต้องอ่อนลงไปอีก4 วันหลังการรักษาร่างทั้งสามถูกแมลงกินเข้าไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงมวลชีวิตรูปร่างมนุษย์แห้งเหี่ยวสีดำ มืด มันเพิ่งถึงตอนบ่ายและพวกแมลงก็เริ่มเปลี่ยนสีพวกที่อยู่รอบใบหน้าซีดลงพวกมันอยู่รอบริมฝีปากกลายเป็นสีแดงฉาน6 วันรักษาฝูงแมลงกลายสภาพเป็นร่างมนุษย์อีกครั้งหญิงสาวเริ่มตื่นขึ้นมองดูฉันราวกับทารกแรกเกิดฉันสัมผัสถึงสายสัมพันธ์ระหว่างเราสายสัมพันธ์ระหว่างแม่และเด็กฉันตั้งชื่อให้พวกเธอแล้วเบลล่าแดเนล่าและแคสเซนดาอ๋อ ไอ อ๋อแม่มิรันดาเป็นคน ช่วยเหรอ แสดงว่าแม่มิรันดาเป็น เฮ้ย โอ้ถ้าใช้มีดฆ่ามันจะ ดับของดีเหรอวะเนี่ย โหแต่ว่าถึกชิบหายฟันจนนิ้วฟันจนมือจะหลุดแล้วเมื่อกี้ กะโหลกคริสตัลเป็นของมีค่าเหรอ อ๋อ ฟาร์มเงินด้วยมีดเหรอวะเนี่ย แสดงว่าต้องมีดาบที่มีดแรงๆหน่อยหลังจบ new game เราคราฟกระสุนได้เยอะมากเราเก็บเศษเหล็กแล้วก็ดินปืนมาเยอะมากตอนนี้ เลือกกุญแจ แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันดีดเปียโนไงไม่ได้เรียนเปียโนมา อ๋อ พี่โต กุญแจเหรียญตาเหล็ก ได้ห้องตาเหล็กมาแล้ววะ ชื่อวิทยาศาสตร์ไม่มีขนาด 5-6 เซนติเมตรโครงสร้างร่างกายคล้ายแมลงวันหัวเขียวแม้จะมีความแตกต่างที่ส่วนหัวพวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อที่ตะกะตะกรามพวกมันจับเหยื่อด้วยการรวบรวมตัวกันโดยใช้ฟีโรโมนเพื่อเลียนแบบมนุษย์ แมลงวันชนิดนี้เกิดขึ้นได้เมื่อ คาดูฤดูวางไข่ในร่าง host เมื่อคาดูวางไข่ในร่าง host แต่ตัวแมลงวันเองนั้นแพร่พันธุ์ไม่ได้ พวกมันอ่อนแอต่ออุณหภูมิที่ลดลงเฉียบพลันหากอุณหภูมิลดลงเหลือต่ำกว่า 10 องศาหรือ 50 ฟาเรนไฮต์ระบบเผาผลาญของพวกมันจะลดลงและพวกมันเข้าสู่สถานะจำศีล อาจคล้ายกับหมีน้ำหรือคริปโตไบโอซิสหรือลิ้นน้ำจืดละมั้ง อันนี้ลงมาเอากุญแจใช่ไหม แล้วก็ไปต่อได้หรอ ปลดล็อก อันนี้ปลดไปอีกด้าน อยากจะไปฟาร์มอีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ย
See, there you are.
โอ้ มาโอ้ โอ้แม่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  โอ้ โอ้ shit ไม่ได้มีแม่คนเดียว โอ้แม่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 ไม่ไม่ไม่แม่ ดยุกดยุกเพื่อน โอ้โหมีทั้งแมงวันด้วยดยุกดยุกเพื่อนรัก
It's a pleasure to see you safe.
ดีจังที่เห็นคุณปลอดภัย <laughs> สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
How were things? No sign of Rose.
ไม่มีวี่แววโรสเลย
I'm so sorry it turned out that way.
ฉันเสียใจ ด้วยนะในเรื่อง ที่เกิดขึ้นนะฮะ
Well, you'll find your way to her once you're out of this castle.
อาจารย์ออกปราสาทนี้ ได้
Do you have need of anything for the road ahead?
ต้องการ อะไรสำหรับทางข้างหน้าไหม
Welcome, welcome.
เชิญเลยเชิญเลยวันนี้ คุณจะได้พบของใหม่ๆเนาะ
You're sure to find something new.
โอเคเพื่อนเดี๋ยวขอซื้อของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดยุก ใช่ไหมเดยุก
Must be busy.
เดยุก บอกฉันซิว่าห้องนายปลอดภัย
If it's just looking, window shop away.
นี่คิดสั้นกระโหลก
Little and often fills the purse, as they say.
โอ้900เหรอ ใช้มีดฆ่าตัวนั้นได้900เลยนะ ดีจัง แต่งไกล 8,000 แต่งแม็กอีก 9,000 เก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าหรือว่าจะ อัพเลยวะ
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
มันต้องใช้ 8,000ถึงจะอัพได้
A good deal, if I say so myself.
อยู่หน้าห้องเดี๋ยวคิดก่อนนะ หนูจะเป็นเด็กดี
I won't last until dinner.
มึงอีกเหรอ โอ้โหมึงมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย อยากฆ่ามันวะ แต่มันมาทั้งแม่ทั้งลูกอะดิ สิ่งนี้มีค่ารวมได้ด้วยเหรอโอ้เอาไปรวมเป็นอื่นแล้วก็ เอ้าปิดเลยเหรอ โอ้ my god ถ้ามาได้หนึ่งหา
I was worried my sisters had gotten to you first.
โอ้ my god
<laughs>
เอาอากาศหนาวไป โอ้ เมื่อกี้คุณพูดอะไรหรือเปล่า
You're going to die here. <laughs> You're finished.
ไหลเข้ามาทางรอยแยก กูจะ เอ้ย
Mother said stale, but I think you're delicious. Good boy.
เอาอะไรดีวะ อ๋อระเบิด ระเบิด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  อ๋อ ระเบิด
How's it feel?
มา
Oh, you've ruined the hunt! What? You bastard! You're done!
มาดิมาดิ
No! It's a lie! You will not get away! You're my prey!
อ้าวเฮ้ย โทษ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  อีเมลหมดป่าเอ้ย อ๋อประตูเปิดละ มันเกิน อ๋อเอานั้นไปแขวนแทน ใช้สิ่งนี้ในสภาพนี้ไม่ได้ ใช้สิ่งนี้ในสภาพนี้ไม่ได้ โอเค เรื่องมากจริงๆยาหมดว่ะสวยชิบหาย ทางนี้ที่เราหนีมาเก่าปะวะ ใช่ทางเก่า อย่าบอกนะกูลงไปเจอ โอ้โห ต้องหนีอาเจ้ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย แล้วหล่นลงล่างอีกโอ้โหเดินไกลชิบหาย ชิปเลย บอกเลยว่าชิปเลยฮะ ถ้าเจ๊โผล่มาตรงนี้นี่ใช่ครับผม โอ้โหแล้วตรงนี้มอนอย่างเยอะ อุ้ยได้ยาวว่ะ โอ้เจ๋ว เดี๋ยวเชื่อ โอ้ my god ไอตัวถือดาบนี่มัน drop 900 drop เงิน900โอ้ ไปดีกว่า อะไรครับเนี่ย ตายซะ จุดไฟที่ไหนวะเนี่ย โอ้ต้องไปบอมระเบิดตรงนี้เหรอ What the fuck? อ้า โอ้ย กูจะอ้วก เอา เจอกันคนละเครื่องอีก หัวจะปวด แล้วมันฟันไม่ได้ เอ้ยกูกลับมาทางเดิมทำไมวะเนี่ย อ่ะขึ้นไปถูกแล้วนี่หว่า Oh my god โอ้ โว้ แล้วคิดตันมันรวมได้ปะ มีค่ามาก แม่อยู่ข้างนอก ไม่รู้ ดยุก คิดถึงจัง
Seeking something in particular?
มาอะไรดูเป็นพิเศษแล้วดยุก
This is all an investment, Ethan.
โอ้12,000เลยเหรอ
Hmm?
อัปเกรด ลูกซอง
Pay me no mind. Hmm.
ยาโคตรแพงเลยแต่ซื้อไปก่อน
An interesting selection.
อ้าวหมดเลยเหรอ What the fuck โอ้น่าจะซื้อแม็กว่ะ ลืมไป โอ้กระเป๋าก็น่าซื้อมัวแล้วทีนี้
Securing goods is more important. Thank you for your patronage.
ขอบคุณที่อุดหนุน เอาละครับผมก็ตัด part ไปครับเป็นการไล่ล่าคบเพลิงหัวกล้วยนะฮะผมที่เอาปืนยิงก็จบแล้วครับผมเอาหัวไปไถนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่แบบเล่นแล้วหงุดหงิดนะครับผมอย่าหาทำนะฮะตอนนี้เราก็ถูกไล่ล่าโดยคุณแม่ดิมิเทสกรูครับผมแบบรัวๆฮะ ไว้เจอกันใน part หน้าพี่ชาย200 IQ ติดลบแล้วเมื่อกี้ไม่เอาปืนยิง